ง่วงเหรอลูก กำลังเคลิ้มได้ชอบฟังเพลง ร้องเพลงให้ฟังเลย เดี๋ยวลูกจะได้หลับ ไม่มีเวลาไปหา เมียน้อย ป่านนี้คงคอยน้องน้อยใจลอยคอยหา แม้ยามว่างงาน พี่ไม่ค่อยมี เวลา
ไม่มีเวลาไม่มีเวลาอะไรพี่ ฮะ ไม่มีเวลา มันสมควรแหละที่ไม่มีเวลาน่ะนะ ลูกเต้าเนี่ยยังไม่มีเวลามันจะไปให้เมียน้อยคิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ถึงร้องเนี่ยฮะ โอ้โห ร้องมาได้ไม่มีเวลา
ยอมรับน้อยดีว่ามีเมียแล้ว เคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปรเปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อจนใจไว้วัน
เพ้ออะไรก่อนเพ้ออะไรก่อนเก็บใครไปเพ้อพี่เอิร์ธ เพ้ออะไร เพ้ออะไรอยู่โอ้โหเก็บเข่าไปเพ้อจนใจไหวหวั่นอ๋อถึงว่าถึงว่าเนี่ยไอเดนเซอร์ใช่ไหมลูกไอเดนเซอร์ใช่ไหม อ๋อเห็นอ๋อเห็นมัน อ๋อเก็บไปเพ้อโอ้โห สมอง ไม่สนใจลูกนอนนอนอืมไม่เป็นไรค่ะ
ตอนเมียไม่มี ทำไมไม่ เจอ ให้พี่ต้องพา ถึงเธอจนเต็มอุรา โอ้กามเทพเสียบซ้อนเขาแล้วสินะ
เดี๋ยวกูเสียบมึงเนี่ยแหละ นะถ้ายังไม่หยุดร้องนะ โอ้โหเมียไม่มีทำไมไม่เจออ๋อ ถึงว่าพี่เจอใครใช่ไหม พี่เจอใครใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวเสียบเลยวันเนี้ยเดี๋ยวเสียบเลยเดี๋ยวเสียบเลย โอ้โหเมียไม่มีทำไมไม่เจอเดี๋ยวนะ
น้องจ้าน้อง
น้องจ๋าไหนล่ะอ๋ออีหือน้องจ๋าใช่ไหมโอ้ ถึงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอไหนโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์มาดิพี่เอิร์ธ ไม่ไว้ใจแล้ว
มาละเจ้า
ไม่ต้องรักใครทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องรักใครทั้งนั้น แล้วแชทไปไหน แอบลบแชทอีกแล้วใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เห็นอีกรอบนึงนะตายแน่ ทิ่มแม่ง แทงด้วย
ถึงบ้านเลยลูกไม่ต้องนอนแล้วลูก ถึงบ้าน
แม่งชีวิต
เป็นบุญหรือกรรม
ไม่มีบุญนะ เวรล้วนๆเวร เวรเลย ต้องมาโทษใช้กรรมใช้เวรเนี่ย โอ้โห ไม่ได้อยากมาเจอเลย รู้ไว้ด้วย แม่ง
โอกามเทพ
ไม่มีการมาเทพอะ เฟล ไม่ต้องลูก ไปนอนกับแม่วันนี้ นอนกับแม่รีบจอดด้วยรีบจอดด้วยหน้าบ้านอะจอดให้มันตรงด้วย ขับรถเนี่ยจอดก็ไม่เคยตรงไม่รู้ห่วงอะไรอยู่ คุยโทรศัพท์หรือไงกลับบ้านเนี่ยตื่นเช้ามารถไม่เคยจอดตรงเลย เข้าบ้านลูก